เห็ดละโงกเหลืองบ่ อุ้ย เห็ดละโงกบ่พี่น้องอุ้ยเห็ด ปลาทูเห็ดพี่น้อง เห็ดอันนาแล จ้า เห็ดกินได้อยู่เด้นี่นี่ มันเฒ่า จ้า เห็ดขาว นี่เห็ด เห็ดแล้วพี่น้อง เอ้ยเห็ด ละ พิษแต่มันเฒ่าจักหน่อยเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังใส่ได้อยู่
นี่นายกคนไปเห็น
นี่ไงนี่ไง ปาดพี่น้อง มาเก็บเห็ดพี่น้องทีมงานพุ่น ฮะ รถมอเตอร์ไซค์ อืม <laughs> เด็กโกง บ้านไหนก็ อำขึ้นไปโคกคุณเฮาอำ คุณแม่คุณย่างตรงไปคุณโคกคุณ จ้า แต่ว่าเขาเจ้าว่า ฮะ จ้า คนหลายหลาย เห็นไผเห็นมันดอก ไป ผู้ใดเห็นก็จังพ่อผู้ใด แมน เห็นไผเห็นมันมันบ่เป็นเห็ด
บ่คือทางฝุ่นเขามีคน
ฮะ
ทางเขาหยางเขามีคน
เขาเจ้าบ้านมาอันนี้เขาเจ้าเขาตะมาใหม่เด้ อืม หาน้ำสายทางเด้อว่าซั่น เออคนส่วนมากคนกายตัว อืม แต่ว่าเขาจะหลงป่าเด้ออ่ำเว้ย อืมอ่ะ เขาหาไปสิเด้ออ่ำ นี่ ไป บาดย่ามน่ะเขาไปเปียเปีย พุ่นทางบุญกับป้าเฮ็ดคือกันเด้
มีแนงเนาะมีแนงก็ได้สีแนงนั่น
อำ หรือให้ไปทางพุ่นบ่ล่ะพุ่นป้า ฮะ ข้าเจ้าไปพุ่นเขาไปทางพี่ซะเพียง ป่ะ
ไว้กู้เลยจัก
บ่บ่หูจักดิ
มองได้ก็กูไปเรียบกูไปบ้านเรียบ
เอา
มองหันไปคนมองไปเก็บอยู่มองเขามองเขาเขามองหันมัน
ก็จัง
ก็เฮ็ด
เอาเบี้ยงก็ยังเป็นเห็นหลังคาแล้วมันรถอีกบ่นั่น
ก็รถเท่านี่ รถ
เอาพุ่นรถเฮาอยู่พุ่น
เดี๋ยว
ไม่หลงแบบเดียว
ลงลงเนี่ยรถเท่า
ข้าวเดียวหลงแล้วผู้หลี
มันเห็นอีหยังพี่น้องเห็ดละโงกเหลืองบ่
เหีย
โอ้ย เห็ดละโงกบ่พี่น้อง เฮ็ดบ่มั่นใจบ่เอาดอก
แน่แน่นอนเลย ขึ้นบ้านเฮาบ่แม่นผู้อื่นจึงนี่ พุทธพุทธแม่ไป ไม่ใช่ผู้มีเหตุ
จาก
เอาขึ้นมาเห็นละโง่ซะน่ะ
ทิมเลย
โอ้โห
บ่แม่นบ่แม่น
โอ้ย
ปีนขึ้นภูบัดพี่น้อง โอ้ย เมื่อยแห้งแต่ว่า เอา ย่างมากกับมาพ่อเห็ดบัดนี้ล่ะ อุ้ยเห็ด ปลาโถเห็ดพี่น้อง เห็ดอันนาแล จ้ะ หมู่หนึ่ง แต่ว่าอยากเถ่าจักหน่อย โอ้ยพี่อันหนึ่งพี่น้อง คนก็พอเห็นคือกันแหล้วเนาะ ยังมาพี่กัน ยังหาเห็ดไปนำกัน ว่าสิอ้วย ว่าสิ จ้า สิเมื่อพนละแต่ว่าค่อยไป มันปีนพูนเมื่อย มาอย่าเสียง ปีนขึ้นแล้วก็ปีนลง โอ้ยนี่เห็ดอีหยังบุญพี่น้องนี่ เห็ด เห็ดกินได้อยู่เด้นี่นี่ มันเถ่า โอ้ยล่ะแสดงว่าคนบ่มาได้ทางนี่ล่ะเห็ด จ้า เห็ดขาว จังวะมันคือพ่อเห็ดอยู่เหยียดเสียง
จังเหรอ
เห็ดขาว จ้ะส่วนมากเป็นเห็ดดินขาว คือบ่มีเห็ดไข่ ขาลอย โอ้นั่นนี่ดอกหนึง อืม อันนี้เห็ดแป้ง พี่น้อง เห็ดแป้ง เอ้า เนี่ยซะ อำคือโค้งมาของเก่าอำ หืม ว่างันปีนผู้ บานนี้ลงผู้บานพี่น้อง ลงผู้
พ่อแม่บอกว่าจอดรถไว้แม่อยู่ไส
บ่ อำบางหันเขาขึ้นไปแล้ว โอ้ย บางหันคือมาจากทางนั้น โอ้ยหาทางออกบ้านใดอยู่ เจ้าละพาตุข่อยยางโค้งมาแต่ของเก่านะอ่ำเนาะ บานนี้เจ้าก็พาตุข่อยโค้งมาหมองนี้อีกเนาะ โอ้ยเก็บผักก่อนพี่น้องนี่
แล้วพักอีหยัง
ผักหมองไปกินกับแจว
เพราะว่าจะลงเขียนในความฝัน
นี่ อย่าแสงแซ่บๆได้นี่ จ้ะ โอ้ยแซ่บเพราะอย่างเนาะอย่าโกงเนาะ มันจะเกิดอยู่น้ำ ดาน ดานหิน พี่น้อง โอ้นั่นคอกงัวพระเจ้า หืม ไปเมื่อบ้านพี่น้อง เมื่อเมื่อ ลงทาง ย่างลบไปลบมาอยู่ เจ้าเจ้าหูจักทางออกไปอ่ำ ในเห็ด เห็ดแล้วพี่น้อง เอ้ยเห็ด ละ พิษแต่มันเถาจักหน่อยเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่
ยางน้ำทางมาสั่นเพิ่นว่า
ฮะ
ยายกลมดอกนึงได้นี่
ยามทางไปหลุดเฮาเนาะ
เก็บเฮ็ดเนี่ยบ้าน แล้วไปซื้อที่ปมบ่มีหรอก เขาได้นะ ไม่เฮ็ดไปปมก็ดีแล้วล่ะเฮา
โอ้ยย่างลงมาข้าวเดียวก็หลงสร้างเป็นเถอะ
นี่มาน้ำทางนี่บ่ไป มีน้ำทางนี่บ่
ลงแล้วเบิ่ง
ไหน นี่บ่ ขอบคุณหลายๆเด้อ เอามีห้องน้ำมีซ้ำ
มีห้องน้ำขามห้องน้ำไป
โอ้ยเฮา
ไกลเติบอยู่บ่
เอาไว้มันแดง
จักแม่นเฮามาทางใดเนาะ บ่อย่าโกง
แม่
อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง
เป็นไงเจ้าคนไปเห็น
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ ป๊าดพี่น้อง อุ้ยมันดอกไงกัน
แม่นบ่ลง
ดอกไงก็จะพี่น้อง
ก็ ก็มาเบิ่งน่ะถ้า
เฮ็ดไหมล่ะ มันเกิดรอบบ่ายเด่นเนาะ มันต้องให้คนเคลียร์ จ้ะ มันต้องให้คนเคลียร์ แถวนี้ละแถวมันเกิดให้ไข่
คนมันยังกล้วย
หืม นั่นแหละเห็นบ่นั่นเขาเจ้านั่นเดี๋ยวรถเขาจอดอยู่
นั่นเห็นรถจอดโอ้ยสั่นเลยเนาะ มันเนี่ยฮะ
ไปหอดใส่เนาะ หุ่น
พุ่นสิดักลงไปพุ่น มันมา
ฮะ
สิดักลงไปพุ่นพุ่นไง
จ้ะ อ่ะเห็นรถแล้วพี่น้อง กลับมาหอดรถแล้ว
ไปหอดไปสักกี่ตัว
เนี่ยเสียโอ้ มาหอดพี่ยังได้เสืออยู่เนาะ นี่ดิ มันหยังสนี่ อ่า
ว้าย